เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม ลงพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน ตรวจมาตรการป้องกันอุทกภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกับนักลงทุน และเน้นย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุด เพราะนิคมอุตสาหกรรมคือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจไทย รัฐมนตรีธนกรยืนยันเกี่ยวกับมาตรการป้องกันน้ำท่วมครอบคลุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันดินคอนกรีต ระบบสูบน้ำขนาดใหญ่ และแผนฉุกเฉินรัดกุม เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะไม่ซ้ำรอยน้ำท่วมปี ห้าสี่ พร้อมสั่งบูรณาการข้อมูลน้ำเป็นหนึ่งเดียว จัดช่องทางสื่อสารฉุกเฉิน และตั้งเครือข่ายสามนิคมอุตสาหกรรมใกล้เคียง ได้แก่ นิคมอุตสาหกรรมนครหลวง นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน และนิคมอุตสาหกรรมบางหว้า เพื่อช่วยเหลือกันในยามฉุกเฉิน นี่คือความพร้อมที่จะทำให้อุตสาหกรรมไทยเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคง
มีมาตรการในการเตรียมความพร้อมเนี่ย เต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ ดีแล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ดูในส่วนของนอกนิคมด้วยนะครับ ว่าต้องดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเขาได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็จะต้องขอความร่วมมือจากนิคมและก็ บริษัทที่อยู่ในนิคมนะครับ ต้องต้องช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะการเยียวยาการช่วยเหลือถุงยังชีพต่างๆเนี่ยผมก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ